สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกสกูปี้สกูปี้ไอ นี่ครับไปไปเบิกมาละ ของแท้นะครับใช้ของคลิกไอได้ ของแท้ สองร้อยสิบสองบาท นี่ครับวิธีเปลี่ยนครับ ประแจเบอร์สิบสอง ขันสองตัวนี้นะครับ นี่ครับขันออกเลย มันก็เบอร์แปดตัวนี้เอาเบอร์แปดตัวนี้ออกก่อน นี่ครับคลายเบอร์แปดด้วยก่อนปุ๊บ แล้วก็ข้างบนแล้ว ตัวบนออก นี่ครับนี่มาเลยครับ เดี๋ยวเบอร์แปดตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับเอาเบอร์แปดตัวนี้คลายออกให้หมดเลย แล้วผ้าเบรกก็จะหลุดออกมา ก็ยังเหลืออยู่แต่ผมจะเปลี่ยนละ นี่ครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เลย นี่ก็ประกอบกับเหมือนเดิม เสร็จแล้วครับ